พอได้กิน โอ้โหชาเดียว พยัคฆ์ รวมมิตรสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาหว่านแหดูนะ พอดีน้ำแดงมาเราก็จะลองมาหว่านดูว่าปลาอะไรล่องเข้ามาบ้างเนาะ หว่านสักสองครั้งดูว่ามันจะได้เยอะไหมนะ เราก็จะเอาไป กินนะวันนี้ไม่ได้เอาไปขายนะ ลองหว่านดูก่อนว่าน้ำแดงมาจะมีปลาอะไรเข้ามาบ้างเนาะไป น้ำแดงก็ มาจากบนโคกบนเขานะ มันไหลลงมานะ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราจะหว่านเลยเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ได้ไหม โอ้ปลาอะไรวะ ขึ้นมาแล้ว โอ้ ปลาอะไรตัวเล็กๆอ่ะ ปลาซิวเหรอ ปลาอะไร เหมือนปลาซิวเลยนะ น้ำแดงเนาะ ยกขึ้นมาดูสิ พอได้กิน โอ้โหชาเดียว ใหญ่อยู่ชาแรก ไซส์ใหญ่ โอ้ปลาซิวอ้าว ชาที่สองนะ เสียงเด็กมันจุดประทัดกัน โอ้แดดร้อนมาก จะมีแต่ปลาซิวละมั้ง ปลาซิวทั้งนั้นเลย โอ้ หลายตัวอยู่ ปลาซิว ซิวอ้าว ปลาก็จะเป็นพวกปลา ปลาซิวอ้าวเนาะ ปลาซิวอ้าวปลาแปบนะปลาหนังอย่างเงี้ย ฉาหนึ่งก็เฉลี่ยหกเจ็ดตัวนะ หว่านไปสองครั้งนี่ก็เกินจะเอาไปทอดแล้วนะ ก็ได้เยอะอยู่นะ ไซส์ก็ ประมาณเนี้ยนะสองนิ้วนะ อันนี้ไม่ได้เอาไปขายนะ หว่านเอาไปทอดกิน เรียงไว้เลยนะ อันนี้ปลาสังขวาสนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สังขวาสหกตัวนะ ไซส์ก็เกือบสองนิ้วนะ ส่วนอันนี้บ้านผมก็เรียกปลาแปบนะ ส่วนนี้ก็เรียกปลาแปบนะ ปลาแปบก็สองนิ้วพอดีนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัว ปลาแปบสิบเอ็ดตัวนะ ส่วนนี้ปลากะละมังนะ หรือบ้านผมเขาเรียกว่า ปลาตะโกกนะอันนี้นะปลากะละมัง ส่วนนี้ปลาสร้อยใหญ่ อันนี้น่าจะสามนิ้วนะ ไอ้สร้อยตัวนี้สามนิ้ว ส่วนอันนี้ อันนี้ปลาจอกนะ เขาเรียกปลาจอกนะเนี่ยที่บ้านผมนะ อันนี้ปลาจอกนะ ได้เยอะนะ สองฉ่า อันนี้เกินแบบ ทอดอ่ะก็กินได้สองสามคนเลยนะ อันนี้ก็เอาไปกินนะไม่ได้เอาไปขาย ลองมาหว่านดูว่ามันมีปลาอะไรมาบ้างเนาะน้ำแดงมาเนี่ย ก็จะมีปลาพวกนี้ล่องเข้ามา เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ เยอะ